ตา
เงินทองที่ฉันมี ที่ฉันหามาได้
แกอย่าพูดแบบนี้
ฉันฝังเอาไว้
ตา
อยู่
ตา
ที่
ตา
บุญ ทานไม่ทำ ตาต้องมารับกรรมเก่า เสียแล้วตาเท้า เศรษฐี
ตาเอ้ย อาการไม่ค่อยดีเลยเว้ย
ยาย มันหนาวยังไงข้างในก็ไม่รู้
เชื่อฉันไปหาหมอเดี๋ยวฉันยืมเงินยายช้อยก่อนก็ได้
ฉันรู้สึกว่าฉันหายใจไม่ค่อยได้
เชื่อฉันเดี๋ยวฉันไปกู้ยืมคนอื่นเขาก่อน
บุญทานไม่ทำตาต้องมารับกรรมเอา เสียแล้วตาเท้า เศรษฐี โลกภัยมาย่ำย่ำยี ไรคนปราณี ชะไหน คิดอยู่ในสวง เป็นห่วงหลักทรัพย์ แม้ชีพต้องดับแดดิน เพราะมัวเลื่อมใส ในทรัพย์สิน ก่อนที่ จะสิ้นปลาใส แล้วหันไปบอก แม่ช้อย เมตตา ตาหน่อยเถิดนั้น โอ้มา
มาแล้ว
มาแบบปกปิดอีกแล้ว
แม่เตรียมไว้แล้ว
แล้วหันไปบอก แม่ช้อย สงสารตาหน่อยเถิดนั้น นี่มันแบ่งยี่ หรือแบ่งพัน
ช่าง
บอกหน่อยเถิดนั้น
ช่างเปรียบเทียบเนาะ
ชะไหนขอบคุณแม่ช้อยครับ และหันไปบอก คุณพี่เสื้อขาว ได้โปรดฟังตากล่าวสักหน่อย พอจะมีไหม แบ่งยี่แบ่งร้อย
อ่า
เมตตาผมหน่อย ได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะพี่ดอกหญ้าไปไหนแล้ว
ใครนะ
พี่ดอกหญ้า
จะมีไหมนะค่ายาให้หมอ
ไปเอาเองเขาบอก
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพี่ ที่เมตตา กรุณา หมอไม่ใช่น้อยให้มาแล้วครับ ใบละร้อยช่วยตา
ขอบพระคุณค่ะ
หมอหน่อยได้ไหม ได้มาแล้วสองร้อยกว่าบาทพอไหมเนี่ยโอ้โหสมาชิกบานเลยไม่ทาจะพอดู
พ่อเสงี่ยม
ขอบคุณครับ ใครนะ
แม่ละคาย อ๋อพ่อเสงี่ยมแม่ละคายโพสี
คุณคุณพ่อเสงี่ยม
เออเดี๋ยวจะหาว่าวัดเถียนพายใจดำ
อ่า
มาแล้วสองร้อย
มาแล้วสองร้อย
พ่อ พ่อจ๋า พ่อบอกบอกคุณแม่เสงี่ยมเอ้ยคุณพ่อเสงี่ยมว่าปีพาดอีกสามสิบกว่าคนนะ
เอาไปคนละสิบบาทคุณแม่กับคุณพ่อบอก แล้วหันไปบอก เมียแก้ว
ตา เป็นยังไงบางเรามันไม่ดีขึ้นเลยไง
ดูแล้วไม่ดีเลยเนี่ย ดูจากรางวัลเนี่ยอาการไม่ดีแล้ววันนี้ โอ้แล้ว
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
แล้วมาไกลซะด้วยอะคุณแม่สงสัยคืนนี้ต้องนอนแถววัดเถนพายแล้วมั้ง
เดี๋ยวนอนที่ศาลาวัดเนี่ย
แล้วหันไปบอกเมียแก้ว ผัวลาจากแล้ว ลาลับ เงินทองที่มี เป็นยี่สิบหาบแมนชีพนั้นดับเอาไปไม่ได้ ทรัพย์สินที่มี ดูมืดมน
ตาเอ้ย
มารู้สึกตน
ตา ตาก็ยังเป็นอะไรนะตานะ
ตอนตาย
ตา
ยาย
ตา ตา
เงินทองที่ฉันมี ที่ฉันหามาได้
แกอย่าพูดแบบนี้
ฉันฝังเอาไว้
ตา
อยู่
ตา
ที่